เนี่ย
เอาทำไมทำไม
มาให้เต็มอย่างน้อยสามพันน่ะ
ก็เห็นอยู่มีแบงค์
แล้ว เอาตังค์ไป
เออ
เหลือแต่มาลัย
อ้าว
ยังไง
เอาเมื่อกี้พี่ร้องเพลงอะไร
เด็กมันยั่วไง
ก็นี่ไงมันกำลังยั่วพี่อยู่
โอ้โห
ห้าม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 
เย็นเลยนะ
ไอ้
เราลูกพ่อปู่เอามาลัยไปก่อน
เออ
ลูกเผื่ออะไร
ลูกพ่อปู่
มานี่ใครก็อยากจะได้ตังค์
เออ
เออใครก็อยากจะร่ำรวย
นี่เจ้าของ เจแม็กเจแม็ก
เจ๊เจ๊จ๋า
นี่เจ
คนไหนอ่ะ
นี่เจแม็กเจ้าของคนจัดงานเลยเจ๊พาชิมเจ้าของขนมปังเว้ยเฮ้ย
ปังเว้ยปัง
ปังไว้เฮ้ย
นี่แน่ปัง
เว้ย
ปังไว้เฮ้ยปังไว้เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เว้ยเฮ้ย เอออร่อยมันใหญ่ไส้เยอะนี่เจ้าของเลยนี่
ไส้ทะลัก
สาขาบางใหญ่
ถูกถูกต้อง
อ๋อ
ผมแวะซื้อประจำ
นี่เจ้าของเลยเจ๊แม็ก
แม่จ๋า
โอ้แม่จ๋า โอ้พอรู้เป็นเจ้าของมึงเป็นอะไรกับชัยยามิชัยเนี่ยแม่แม่จ๋า
สุริยาหิวข้าว
โอ้ยแดกข้าวหมาไปก่อนเถอะ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ให้เกียรติกูเลยไอ้ยิ้มหายก็เรียกแม่ให้มันไพเราะเพราะพิง
เอ๋อ้อนเชียว อ้าว เขาเป็นน้องพี่อีก
ไม่เอาอ่ะ
ปีนี้เท่าไหร่ปีนี้เท่าไหร่
เจ็ดสิบสอง
นั่นเจ๊แม็กอายุเท่าไหร่ครับ ห้าสิบสอง
โอ้โหมึงแก่กว่าเขายี่สิบปี
ไม่เป็นไรคนเราให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ไปเรียกเขาแม่
เออ
โอ้เจ๊
มันไม่ได้ไม่ได้ยันมานับอายุไม่ได้
นับไม่ได้
ครับ
นับไม่ได้
อ่า
มันอยู่ที่เงินตรา
เอออยู่
อะไร
โอ้เอาเงินตาวัดกัน
พูดพูดอย่างนี้ต้อง
อันนี้ไม่ใช่ยอดรักนี่
ใคร
ไม่ใช่เงาเสียงยอดรักนี่ถั่วแระนี่
เฮ้ย
ก็ถั่วแระ
ใช่เหรอ
ใช่ไงจำได้เหรอ
ของใช้ป่ะเนี่ย
ของแท้ของแท้
ถั่วแระ
เออ
ใช้ป่ะเนี่ย
ก็เอ้าทำไมจะไม่ใช่ใครๆก็รู้เนี่ย
เออ
เอ้ยต้องลองดูก่อนว่าใช่หรือไม่ใช่
อะยังไง
ใช่ไหมเออ
ไหนลองดิ The four The four The four The five
เห็นเปล่าเห็นเปล่า
ถั่วแระตัวจริง
เห็นเปล่า
ถ้าเล่นมุกนี้จำได้เลย
ใช่ไหม
ได้ได้ได้
อ่า
The four The four The four The five เอ้ย
ไม่ใช่ด้วย
ปากตรงเป๊ะเลย
เป๊ะเลยอ่ะ
ใช่เลยถั่วแระ
อาจารย์ถั่วแระอ่ะ
อ่า
The fab The fab The fab
โอ้โห
มึงไปตีเขาทำไม
โอ้โห
The fab มันเป็น four
เฮ้ยพี่หน่อยไม่เกรงใจหลานเขาเลยหลานไอ้ลุงไอ้เบียร์เขานั่นน่ะ
เออ
ลุงโดนตบมึงหัวเราะเลยเหรอ
เออหลานสาวเขานะ
เจ๊เบียร์แม่งเลยฟ้องป้านะ นี่แสดงว่าวันที่หนึ่งก็ไม่ได้ไปใช่ไหมเนี่ยเขาไปเขาใหญ่กันเนี่ย
เออ
สมน้ำหน้ามันต้องไป
ดีแล้วมีงานมีการมึงไปมีประโยชน์อะไร มึงอยู่เนี่ยมึงได้เงินได้ทองอีหาขั้ว